อ่ามาดูข้อ สิบห้า ต่อนะครับ ข้อ สิบห้า นี้นะครับ บอกว่า จากข้อมูลข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง A สามบวก C สองบวก มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกัน อ่า A มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากกว่า C C เป็นโลหะ โอเค C เป็นสถานะแก๊ส มีปฏิกิริยาเคมี โอเค ระดับพลังงาน แสดงว่าโจทย์ถามเกี่ยวกับสมบัตินะครับ แล้วก็การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ เมื่อเราอ่านโจทย์เราอ่าน choice เสร็จแล้ว เรามาทำสถานการณ์ทีนี้ที่เขาให้มานะครับ พยายามฝึกอ่านโจทย์นะ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ คือไม่ไม่งั้นถ้าเราไปอ่านจากด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับอ่ะทีนี้ มาเริ่มกันที่ A มีเลขอะตอมแล้วก็เลขมวลเนาะ ตัวเลขอะตอมกับเลขมวลเนี่ยนักเรียนควรจะทราบเนาะจากที่ครูสอนมาก็คือเลขอะตอมกับเลขมวลเนี่ยตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นเลขมวล โดยเลขมวลตรงนี้จะเกิดจากการรวมตัวกันของ โปรตอนบวกกับ นิวตรอน ส่วนตรงนี้เลขอะตอมนี้จะบ่งบอกถึงจำนวน จำนวนอะไรจำนวนโปรตอน กับจำนวนอิเล็กตรอนที่มันจะมีขนาดเท่ากัน นั่นแสดงว่าเมื่อเห็นธาตุ A ปุ๊บนักเรียนควรจะทราบเลยว่าโปรตอนเป็น สิบสาม อิเล็กตรอนเป็น สิบสาม เสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นโปรตอนไปแล้ว สิบสาม ใช่ไหม จะเหลือเป็น ไอตัวนิวตรอนอยู่เท่าไหร่ถึงจะเป็น ยี่สิบเจ็ด เป็น สิบสี่ นักเรียนควรจะวิเคราะห์ออกมาแบบนี้ให้ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บทีนี้ให้เราเอาจำนวน อิเล็กตรอนเนี่ยมาจัดเรียงเป็น มาจัดเรียงเป็นระดับพลังงานนะครับ โดยระดับพลังงานเวลาเราจัดเราก็จะเป็น อ่า n เท่ากับ หนึ่ง n เท่ากับ สอง n เท่ากับ สาม n เท่ากับ สี่ ใช่ไหม เวลาเราจัดนะครับเราก็จะเริ่มจากเช่น สิบสามเนี่ยก็จะเป็น สอง แปด สาม ใช่ไหมมันก็จะบวกเป็น สองมาบวก แปด เป็น สิบ ใช่ไหมบวกอีก สาม เป็น สิบสาม นั่นแสดงให้เห็นว่าหมู่ A นี้อยู่ที่หมู่ สาม คาบไหน คาบ สาม คือคาบเนี่ยเราจะมาดูจากระดับพลังงาน นะครับหมู่เราดูจากเวเลนซ์อิเล็กตรอนตัวสุดท้าย นะครับเราทราบแล้วว่า A อยู่หมู่ สาม คาบ สาม นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บต่อมาครับมาดู B B ก็เหมือนกันเราควรจะทราบว่าเนี่ยคือโปรตอน แล้วก็เนี่ยคืออิเล็กตรอน อ่าเป็นโปรตอนไปแล้วเป็น กี่ตัวเป็นโปรตอนไปแล้ว สิบห้า อิเล็กตรอนต้องเป็นเท่าไหร่ สิบหก ถึงจะบวกกันเป็น สามสิบเอ็ด ใช่ไหม ดังนั้นเวลาเราจัดเราก็จะได้ สอง แปด เป็น สิบ แล้วใช่ไหมเหลืออีกตัวเหลืออีกห้าตัวก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ก็เลยได้ว่าตรงนี้อยู่หมู่นะ หมู่ห้า คาบไหนคาบสาม เหมือนกันนะครับอ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ครูเปลี่ยนสีนิดนึงจะได้ต่างกัน ตัวนี้นะครับ C เป็น ยี่สิบ ก็จะเป็น สอง แปด เป็น สิบ แล้วใช่ไหม อ่าแปดอีกเป็นเท่าไหร่ เป็น สิบแปด แล้วก็ สอง อ่านี่เกินมาระดับพลังงานที่สี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่ หมู่ไหนเวเลนอิเล็กตรอนเป็น สอง ก็แปลว่าหมู่ สอง คาบไหน คาบที่ สี่ อ่าใช่ไหมก็เป็นหมู่ สอง คาบ สี่ธาตุนี้ในตารางธาตุนะครับ อ่ะตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้ายตรงนี้ก็เป็น สามสิบห้า ใช่ไหมเราก็จัด สอง แปด อ่า สิบแปด ใช่ไหม เจ็ด บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกนี่ไง หมู่ เจ็ด ใช่ไหมคาบไหนคาบ สี่ คาบ สี่ นะครับ ตรงนี้ เนี่ยคือข้อมูลที่เราควรจะทำความเข้าใจให้ได้ แล้วก็ ทำออกมาให้เป็นนะครับ ตัวต่อไปครับ บอกว่าทีนี้เราจะวิเคราะห์นะ ว่าของไหนมันถูกนะครับ เอ สามบวกกับ ซี สองบวก มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกัน เอ สามบวกหมายความว่ายังไง เอ สามบวกหมายถึงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยลดลงไป สาม ตัว จาก สิบสาม ลดลงไป สาม แปลว่า เอ สามบวกเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่ สิบ ตัว คือถ้ามันเป็น สิบสาม เนี่ยแปลว่ามันไม่มีประจุ คือสมดุล แต่ถ้าเกิดมันลดลงไป สาม แปลว่าประจุบวกที่เป็นโปรตอนเนี่ยจะมีค่ามากกว่าใช่ไหม นั่นก็แปลว่า อ่ะตอนเนี้ยโปรตอนเนี่ย มีค่ามากกว่าคือ สิบสาม ใช่ไหม อิเล็กตรอนโดนลดไป สาม ตัว ก็จะเหลือเท่าไหร่ ก็จะเหลือ สิบ การเขียนตรงนี้ดีกว่านะครับ โปรตอนเป็น สิบสาม เห็นไหม คือไอ้ประจุบวกเนี่ยมันเกินมา สาม ตัว นั่นก็คือบวก สาม นี่เอง ที่มาของมัน โอเคไหม ถ้าเป็น C แบบเนี้ย C ตรงเนี้ยนะครับ โปรตอนมันเป็นเท่าไหร่ C โปรตอนเป็น ยี่สิบ แต่ไอ้ส่วนที่จะหายไปคืออิเล็กตรอน ถามว่ามันต้องหายไปเท่าไหร่ถึงจะเป็น สอง บวก อิเล็กตรอนจาก ยี่สิบ มันต้องหายไป สอง ก็คือลบสองออกก็จะเหลือ สิบแปด โปรตอนก็จะมีค่ากว่าอิเล็กตรอนอยู่ สอง ตัว นั่นก็คือเกิดประจุบวก สอง เกิดขึ้นนั่นเอง นี่คือส่วนที่เราต้องทราบ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็นำอิเล็กตรอนเนี่ยมาจัดเรียงทีนี้ อ่า การจัดเรียงของ A นะครับ A ก็จะได้เป็น สิบ ตัวนะ ก็คือ สอง กับ แปด ใช่ไหม สอง กับ แปด C มีกี่ตัว มี สิบแปด ก็จะเป็น สอง แปด แปด มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกันไหม ไม่เหมือน อันหนึ่งอยู่คาบสอง อันหนึ่งอยู่คาบสาม ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อหนึ่งก็เลยผิดนะครับ เวลาวิเคราะห์วิเคราะห์แบบนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สอง ธาตุ A มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากกว่าธาตุ C A ว่องไวในเกินปฏิกิริยามากกว่า C เราไปดู A ครับ A A อยู่ หมู่สาม ใช่ไหม A อยู่หมู่สามนะครับ คาบสาม ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ A เนี่ยจะเป็นโลหะใช่ไหม หมู่สามคาบสาม อ่ะ A เป็นโลหะ ถ้านักเรียนจำตารางธาตุได้นะ A เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม นะครับ มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากกว่า C ดู C ครับ C เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ อยู่ หมู่ หมู่สอง นะครับ อันเนี้ยก็เป็นโลหะเหมือนกัน อ่า โลหะเจอโลหะครับ โลหะเจอโลหะเลย แต่ C อยู่ หมู่สอง A อยู่หมู่สาม ตัวไหนไวกว่ากัน หมู่สองกับหมู่สาม นะครับ คำตอบก็คือ C จะต้องมีความไวในการทำปฏิกิริยามากกว่า นะครับ อ่า เพราะว่า C มีความเป็นโลหะมากกว่า นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ ตัวนี้ ข้อสองเนี่ยผิดนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ธาตุ A มีความเป็นโลหะ A และ C มีความเป็นโลหะ ถูกครับ A กับ C เป็นคนโลหะ เราวิเคราะห์กันมาแล้ว ส่วน B และ D เป็นอโลหะ B B อยู่หมู่ห้า ใช่ B เป็นโลหะ อโลหะ หมู่ห้านะ เป็นอโลหะ นะครับ ถูกต้อง อ่า D อยู่หมู่เจ็ด โอ้ อันนี้ชัดเลย D ก็เป็นอโลหะ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ถูกครับ A C เป็นโลหะ B D เป็นอโลหะ ถูกต้องเลย ดูจากไหน ดูจากหมู่ ครูถึงบอกว่ามันต้องจำตารางธาตุให้ได้ นะครับ อ่า ต้องจำตารางธาตุให้ได้ ถ้าจำได้เนี่ยจบเลย นะครับ ต่อไปนะครับ ธาตุ C มีสถานะเป็นแก๊ส C มีสถานะเป็นแก๊ส ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี C มีสถานะเป็นแก๊ส โลหะสถานะเป็นอะไร ของแข็งครับ ของแข็ง ผิดสถานะแก๊สมาจากไหน ว่องไวในการทำปฏิกิริยาเคมีถูก นะครับโลหะมีความว่องไวแต่สถานะมันผิดข้อนี้เลยยัง ผิดอยู่นะครับธาตุ B มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่สามมากกว่าธาตุ D B ระดับพลังงานในเวลอนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ เท่ากับห้า นะครับส่วน D มีระดับพลังงานในเวเลนซ์อิเล็กตรอนในลำดับที่สาม เป็นสิบแปด ถูกไหมผิดนะครับเพราะว่า B มีค่าน้อยกว่าเพราะ B มีแค่ห้าตัวแต่ D มีตั้งสิบแปดตัวในระดับพลังงานที่สาม ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ ข้อที่สามนะครับตามที่เราวิเคราะห์มานะครับ อ่ะ ทีนี้ นะครับอย่างที่ครูบอกว่า ถ้านักเรียนจำตารางธาตุได้เนี่ยข้อนี้จะเป็นข้อที่ง่ายเลยนะถ้านักเรียนระบุได้นักเรียนจะดูจากเลขอะตอมอย่างเดียวแล้วนักเรียนจะระบุได้เลยว่าเป็นธาตุอะไร นะครับก็คือ B สิบห้า คืออะไรครับ คือฟอสฟอรัส C เป็นยี่สิบคือแคลเซียม ใช่ไหม D เป็น สามสิบห้าคืออะไรโบรไมด์ นะครับอ่า บี อาร์ โบรไมด์ คือถ้านักเรียนทราบแบบนี้นักเรียนจะรู้เลยว่าอันไหนเป็นโลหะอันไหนเป็นอโลหะอันไหนมีความว่องไวในการทำปฏิกิริยาอันไหนไม่มีความว่องไวในการทำปฏิกิริยา ข้อนี้จะไม่ต้องมาวิเคราะห์การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้เลยมันจะช่วยในการประหยัดเวลานักเรียนได้มากนะครับ อ่ะ ก็ธาตุที่ครูบอกยี่สิบธาตุนะครับที่ว่าก็คือตรงเนี้ยนะครับครูลบออกนิดนึงนะครับตรงเนี้ยทำไมเราต้องจำอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ นะครับเนี่ย ถ้าเราจำไปได้นะครับหนึ่งไฮโดรเจนท่องเลยสองฮีเลียมสามลิเธียมสี่เบริเลียมนะครับห้าโบรอนหก คาร์บอนเจ็ดไนโตรเจนแปดออกซิเจนเก้าฟอสฟอรัสอ่าสิบนีออนสิบเอ็ดโซเดียมสิบสองแมกนีเซียมนะครับสิบสามอลูมิเนียมสิบสี่ซิลิคอนสิบห้าฟอสฟอรัสสิบหก ซัลเฟอร์สิบเจ็ดคลอรีนสิบแปดอาร์กอนสิบเก้าโพแทสเซียมและยี่สิบแคลเซียม เห็นไหมโอเน็ตเขาก็ออกไล่ๆกันอยู่เนี่ยอันนี้มีเกินมานิดนึงคือโบไมด์แค่ตัวเดียว นะครับแต่ถ้าเรา จำได้ยี่สิบธาตุเหมือนที่ครูบอกนะครับก็จะช่วยให้โอเน็ตข้อนี้ นะครับเราก็จะสามารถทำได้รวดเร็วมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเราก็จะระบุได้เลยนะ นะครับว่าตรงนี้คืออลูมิเนียม นะครับตรงนี้คือฟอสฟอรัสตรงนี้คือแคลเซียมตรงนี้คือโบไมด์ เห็นไหม จากนั้นเราก็มาวิเคราะห์เอาในนี้เลยโดยที่ไม่แทบจะไม่ต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนให้ยุ่งยากเหมือนเมื่อกี้เลย นะครับดังนั้นจำเป็นนะครับนักเรียนการจำ ธาตุในตารางธาตุให้ได้เบื้องต้นเนี่ยยี่สิบธาตุใครมากกว่านั้นก็ขยับเป็นสักสี่สิบเนี่ยจะชัวร์ดีมากนะครับแล้วก็สมบัติของตารางธาตุนะครับ อ่าควรจะจำให้ได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะครับ